สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์นี้ก็เรายังอยู่ในช่วงของ Focus The Great
ใช่แล้วค่ะ
ประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่ค่ะ
ค่ะ
จาก สอง สัปดาห์แรกที่เราไปคุยในเรื่องของข้อมูลทั่วไปในเรื่องของประเทศเนเธอร์แลนด์ สัปดาห์ที่ สอง เราไปคุยเรื่องของสถาบันการศึกษา รูปแบบการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้เรามาคุยถึงขั้นตอนสำคัญเลยค่ะ จะเป็นเรื่องของการสมัคร
ค่ะ
ขั้นตอนในการสมัครแล้วก็เอกสารที่จะต้องใช้ในการสมัครเรียน รวมถึงเรื่องของการสมัครยื่นวีซ่าด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับแขกรับเชิญของเราก็ยังเป็นสองท่านเดิมนะคะ คือคุณนวลักษณ์สังสิทธิพันธ์หรือพี่หลินนะคะ และคุณณัฐกิจอัศวกรธนารัตน์หรือคุณพี่แม็กค่ะ ซึ่งสองท่านนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนวในเรื่องของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ ProInterEd ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่า ถ้าน้องๆเนี่ยตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้ว แล้วก็ตัดสินใจเลือกมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เอกสารที่ใช้ในการสมัครเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆเอกสารก็จะ คล้ายๆกับ
ประเทศ
ประเทศอื่นๆนะคะที่แน่นอนก็จะต้องมี
ค่ะ
transcript
ค่ะ
ค่ะ
นะคะใบใบผลผลเกรดทั้งหลายนะคะ
ใบผลการเรียนเดิม อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ใบรับรองว่าเราจบ
ค่ะอือฮึ
นะคะถ้าเกิดจะสมัครปริญญาตรีก็ใบรับรองว่าเราจบมัธยม
ค่ะ
นะคะสมัครปริญญาโทก็เราจบ ใบรับรองว่าเราจบปริญญา
จบ
จากมหา
ตรีใช่ไหม
ตรี
มหาวิทยาลัย
คะอันนั้นอันนั้นคือสำคัญ
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็จะมี จดหมาย recommendation จากอาจารย์
จากอาจารย์
ค่ะ
นะคะ สองถึงสาม ฉบับแล้วแต่มหาวิทยาลั
แล้วแต่
อื
ย
มหาวิทยาลัยอ่าฮะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะต้องมีผลภาษาอังกฤษ
ม
อ่าฮะ
นะคะซึ่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ไอ เอลที
เอล
เอเอฟ
ค่ะ
แอล นะคะอย่างเช่น
TOEFL ใช่ครับ ถ้ายังไอ
ได้เฉพาะสองอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ายังเป็นโทถ้าเป็น ไอ เอล เนี่ยก็ถ้าสำหรับปริญญาตรีก็คือหกจุดศูนย์
ค่ะ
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 แต่ว่าถ้าเป็นของปริญญาโทคือ หกจุดห้า ขึ้นไป
อันนี้เป็น standard
ใช่ครับเป็น
ทุกมหาวิทยาลัยจะเหมือนเหมือนกัน
standard ใช่ครับ
ถูกไหมคะอ่าฮะค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็น TOEFL เนี่ยก็คือจะใช้ ไอ บี ที
ค่ะ
เป็น Internet Internet Base
ค่ะ
ก็คือจะใช้ประมาณแปดสิบคะแนนแปดสิบ
แปดสิบนี่คือสำหรับเข้าโท
ใช่ครับ
หรือทั้งคู่
ก็ด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ่าโอเค
ค่ะนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยอะค่ะ
อ่าฮะ
อย่างอย่างบางบางแห่งสำหรับปริญญาโทก็อาจจะมีรับ ไอ เอล ที เอส หกก็ก็ยังพอมี
ก็ยัง
อื
บ้าง
อ่าอ่าฮะค่ะ
นะคะก็ก็ต้องดู
ม
ขึ้นอยู่กับสาขาวิชาด้วย
ดูดูข้อกำหนด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
แล้วนอกนั้นก็ควรจะมีพาสปอร์ต
ค่ะ
เพราะว่าพาสปอร์ตจะเป็นตัวกำหนดการสะกดชื่อเรา
อ่าฮะ หมายถึงสำเนาถูกไหมคะ
นะให้ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่ครับ
และเอกสารที่พูดตอนแรกนี่ต้องใช้ตัวจริงเหมือนอเมริกาไหมคะ
สำเนาพาสปอร์ต ยังค่ะทุกอย่างทุก
เออใช่ยัง
เอาใช้ถ่าย
อย่างทุกอย่าง
ใช้เป็นตัว
เอกสาร
ค่ะ
สแกน
ได้
สำเนา
สำเนาสแกนไปได้ก่อน
โอเค ค่ะอ่าฮะ
นะคะแล้วพอเดี๋ยวพอจะถึงจุดของวีซ่าเนี่ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็จะมีบางอย่างที่ต้องส่งเป็นตัวจริงให้ทางเขา
อื
ทางมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ม
อือฮึค่ะ
ค่ะค่ะ นะคะแล้วก็อาจจะมีเอ่อ
มีอะไรอีก
เรซูเม่
อ่าถ้า
ถ้าถ้า
อ๋อถ้าหลักสูตรที่
ทำงานใช่ไหมฮะ
ทำงานถ้า
ทำงาน
อ่า
วีซ่า
ค่ะ
ก็จะมีเรซูเม่แล้วก็อ่าจดหมาย
อ๋อ
เอส โอ พี
motivation letter
อ่าฮะ
อ่าฮะค่ะ
คือเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆ
ใช่
essay หน้าหน้าครึ่งนะคะเขียนเกี่ยวกับตัวเองประหาประวัติตัวเองหรือเอ่อสิ่งจูงใจว่าทำไมถึงอยากจะเรียนโปรแกรมนี้ทำไมถึงอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยนี้
ค่ะบอกว่าทำอะไรอือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะคะแล้วก็ในอนาคตเราอยากจะไปเรียนแล้วกลับมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจดหมายเพื่อให้ทางมหาวิทยาลัยเขาทราบว่าอ่าทำไมเราถึง
อือฮึ อืม
นะคะ
เลือกที่นี่
มีหาเลือกที่นี่
ใช่
อือฮึค่ะ
นะคะเลือกโปรแกรมนี้ประมาณนี้
ขอขอถามเพิ่มนิดนึงอันนี้เราพูดถึงหลักสูตร ปริญญาถูกไหมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยคราวนี้
ค่ะ
ที่เนเธอร์แลนด์มีหลักสูตรภาษาอังกฤษไหมหมายถึงว่าประเทศที่ประเทศอื่นๆในยุโรปเวลาเราจะไปเรียนอังกฤษหรือจะไป
ค่ะ ค่ะ
อเมริกาเนี่ยทุกที่ก็จะมีหลักสูตรรองรับเด็กที่ยังภาษาอังกฤษไม่ถึงจุดที่เขากำหนดถูกไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อ
แล้วของเนเธอร์แลนด์ระบบ
ค่ะ
การทำงานในเรื่องตรงนี้เป็นยังไง
ค่ะ ถ้าถ้าเหมือนกับว่าเอ่อนักเรียนจะเข้าไปเรียนต่อไปเรียนต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าภาษาอังกฤษไม่ถึงทำไอ
ค่ะ
เอล ที เอฟ โทเฟิล ไม่ถึงเขาก็จะมี
อ่า
มีหลักสูตรที่เอ่อเป็น
หลักสูตรใช่ไหมคะอืม
English Preparation Course ก่อน
ค่ะอาจจะประมาณ
ค่ะ
ก็เขาก็จะมีกำหนดว่าก็ขั้นต่ำประมาณสาม
หกเดือนเนาะ ค่ะ
คือไม่มีระยะสั้นเหมือนประเทศอื่นถูกไหมคะจะเป็นเป็นเทอมเทอม
เดือน จะเป็นเขาจะเป็น
อันนี้สำหรับ
หมด
เทอมๆไป
คนที่จะต่อเรียนต่อนะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะไปเรียนภาษา
ค่ะ
เฉย
ภาษาอังกฤษเฉยๆนี่ไม่เพราะ
อ๋อเรียนภาษาเฉยๆไม่มี
ไม่มี
ว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นประเทศพูดภาษาอังกฤษ
ๆอ
ใช
แบบอย่างอั
อ่า
่
งกฤษอเมริกา
ืม
ค่ะ
อย่างนั้น
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆไม่
อือฮึ
ไม่ไม่ไม่น่าจะไป
ไม่มีหลักสูตรภาษา
ไม่มี
หา
อังกฤษ
หลักสูตรภาษา
ใช่ใช่
เฉยๆ
อังกฤษใช่
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเคซึ่งตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเราจะไปเรียน มหาวิทยาลัยต้องตอบรับเราแล้วสิถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเราต้องยื่นใบสมัครมหาวิทยาลัยก่อน
ใช่ค่ะ มีไอ เอล ที เอส มี
ใช่
TOEFL ระดับหนึ่งแล้วคะแนนระดับหนึ่งแล้ว
อ่าซึ่งถ้าไม่ถึงเขาก็จับเราไปเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
ก่อนแล้วก็หลังจาก
อ๋อ
ใช่
นั้น
ก็ต่อมหาวิทยาลัยต่อค่ะ
ก็สอบมหาวิทยาลัย
ต่อมหาวิทยาลัยต้องสอบภาษาอังกฤษอีกไหม
หลักสูตรเขาได้เลย ไม่ต้องแล้วค่ะไม่ต้องแล้วค่ะ
อ่าโอเคก็คือไปเรียนตามที่เขากำหนด
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าทำ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณสมบัติตรงนี้ครบแล้วเข้าต่อมหาวิทยาลัยได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ไอ้ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยนะคะบาง
ใช่
อ่า
มหาวิทยาลัยก็ยังมีนโยบายว่า
ต้องไปสอบอีก
ไม่สอบใหม่
ต้องสอบอีกแต่บางมหาวิทยาลัยืก็
อ ม
เรียนพอเรียนภาษา
ค่ะ
จบ
อือฮึ
ก็เต็มเต็มหลักสูตรปุ๊บก็ก็เข้าก็เข้าต่อ
ก็ ได้เลย
หลักสูตรได้เลยค่ะ
อ่าฮะแล้วจริงๆเรียกว่าคนที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษเฉยๆไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไปเรียนคือคน
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเอกสารการสมัครทุกอย่างก็คือเหมือนกับเราต้องยื่นใบสมัครหลักสูตรปริญญาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเขาจับเราเพิ่มเองในเรื่องของหลักสูตรภาษาอังกฤษอ่าโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื
ใช่
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ม
ค่ะ
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าเตรียมเอกสารครบแล้วเนี่ยค่ะน้องเขาจะเริ่มต้นการสมัครได้ยังไงคะ
ก็เออนักเรียนสามารถนำเอกสารที่เป็นสำเนาอะครับมาติดต่อได้ทางที่บริษัท
ค่ะ
ProInterEd นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อกับพี่ๆทั้งพี่หลินหรือว่าพี่แม็กก็ได้
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ส่วนเรื่องใบสมัครเนี่ยคือต้องขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยเพราะว่าบางมหาวิทยาลัยเนี่ยใช้เป็นการกรอกใบสมัครแบบเป็นกระดาษ
อือหือ เขียนเอา
อ่า
หรือใช้เป็นระบบออนไลน์
อ่
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเป็นระบบออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวทางพี่ๆจะจัดการจะช่วย
า จะช่วยให้
ก็ดูจากเอกสารพวกนั้นกรอกให้ได้อ่าฮะ
จะช่วย ใช่ครับ ใช่ ทำ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นเอ่อพวก bank statement ที่ทางมหาวิทยาลัยต้องการให้ทางเราส่งไปให้
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่คน
ค่ะ
ครับ
มีต้องบอกตอบรับไหมคะหมายถึงใบ
ค่ะ
offer บางประเทศเนี่ยเหมือนกับว่าออกใบตอบรับมาทั้งก้อนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงมีที่อ่ะเราต้องเหมือนกับตอบรับกลับไปเหมือนกับจองที่ไป
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้เป็น
คือปกติของทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะต้องจ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหมดไปให้เขาซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นใช่ค่ะเหมือนกับเป็นการตอบรับเลย
หนึ่งปี ทั้งหมดคือหนึ่งปี อ๋อ อ่าฮะ
นะคะก็คือ
ถ้าเราสมัครหลายที่
เราก็เลือก
รอใบตอบรับกลับมาก็ต้องเลือกเลย
อ
ค่ะใช่แล้วก็ตัดสิ
ว่าจะเอาที่ไหน
ืม
นใจแล้วก็จ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหมดไป
อ่าฮะ
แล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะขอวีซ่าให้เราเพราะฉะนั้นเขาก็จะกำหนดให้เราส่งค่า
อ่าฮะ
ค่าวีซ่านะคะจะ
ถ้าเป็นใช่
ค่ายื่น
ประมาณ
หกร้อยยูโร
วีซ่า
หกร้อยยูโร
ซึ่งเท่ากับเงิน
อ่าฮะ
นะคะ
ไทยประมาณสองหมื่นสี่
อื
อ่า
อ่าโอเค
ซึ่งอันนั้นเราก็ต้องส่งให้เขาเหมือนกันพร้อมกับ
ม
ค่ะ
ค่าเล่าเรียนแล้วก็ทางบางมหาวิทยาลัยก็จะกำหนดให้เรา
อ่าฮะ
ส่งเงินประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นยูโร
ค่ะ
นะเหมือนเป็น
เป็นค่ามัดจ
เป็นมัดจำว่าเรามี มีเงินที่จะที่จะไปใช้จ่ายที่นู่น
ำไม่ใช่
อ๋อ
ส่งไปให้เขาเหรอ
นะคะ ส่งให้เขาเพื่อเป็นการรับประกัน นะคะแล้วเดี๋ยว
อ๋อหมายถึงค่ากินอยู่ใช่ไหม
ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะ
ค่ากินอยู่
แต่เขาจะคืนให้ครับ
คืนเราอีกทีเมื่อเราไปถึงที่นั่นลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย
ถึงที่นู่น
อ่า
นะคะทีนี้ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัย
อ๋อบางที่อ่า
บางแห่งเนี่ย จะให้เราส่งเป็นใบรับรองทางการเงินก็ได้
อ๋
อ๋อโอเค
นะคะซึ่งไม่
อ
ค่ะ
ต้องส่งเป็นเงินไปให้เขา
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ต้องมีใบรับรองทางการเงินจากแบงก์จาก
อ่าฮะ
อืม
ธนาคารว่าเรามีเงินอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นยูโรไม่ต่ำกว่านี้
อ่าอ่าฮะ ต่อปีใช่
ค่ะ
นะคะต่อปี
ไหมไอ้คำว่าหมื่นยูโรเป็นประมาณการสำหรับการกินอยู่
ใช่อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะคือคือคือเหมือนกับว่าเขากำหนดเงินมาประมาณนี้เพื่อเป็นการขอวีซ่านะคะ
อ่าฮะ อ่า อ่าโอเค
นะคะทีนี้
อือฮึ
จะใช้จ่ายจริงๆอะไรยังไงก็
เออ ใช่อันนั้นอันนั้นอีก
ก็อ่า
อันนั้นแล้วแต่
เรื่องหนึ่งแต่คือเขากำหนดไว้ว่าให้เป็นหนึ่งหมื่นยูโร
ค่ะ
ทีนี้ถ้าใบรับรองทางการเงินเนี่ยจะเป็นบัญชีของนักเรียนเองก็ได้หรือจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ค่ะ อ๋
อือฮึ
ใช่
นะ
อ
อือฮึ
คะถ้าเป็นของคุณพ่อแม่ก็จะต้องมี ใบแปลสูติบัตรเพื่อที่จะ
อ๋อ
นะคะรับรองว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของทางมหาวิทยาลัยในแต่ละที่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านให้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 
อ่าฮะ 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 คือเรียกว่า
ให้ถี่ถ้วนค่ะ
หน้าที่ของการขอวีซ่าเนี่ยเป็นมมหาวิทยาลัยที่นู่นเพราะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ฉะนั้นเขาจะเป็นคนบอกเรามาเองว่าเขา
อืม
เขาต้องการอะไร
ต้องการอะไรเพิ่มบ้าง
เออ
บ้าง
เอกสารอะไร
ต้องการอะไรบ้าง
อย่างเช่นรูปถ่ายเราก็ต้องส่งไปให้
บ้าง
อ่า
เขาตัวจริง
อ่าฮะ
ใบรับรองทางการเงินก็ต้อง
อืม
อ่าฮะ
ส่งตัวจริงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่าฮะ
ก็พาสปอร์ตอะไรอย่างงี้ก็ต้องส่งไปหน้าที่มีสแตมป์ว่าเราเคยไปประเทศไหนบ้าง
ฮะฮะ ฮะฮะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
คือจริงๆคำว่าขอวีซ่าให้ไม่ได้หมายถึงต้องส่งพาสปอร์ตไปถูกไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะพาสปอร์ต
ไม่ไม่ครับ
เขาไปทำเรื่อง
อยู่กับเรานะคะ
ใช่
ให้อ่า
เขาไปทำเรื่องแล้วเดี๋ยว
ใช่
แล้วก็
เขาจะส่งเรื่องไปที่สถานทูตที่เมืองไทย
ทูต ไทย
ที่
อ๋
อ่าโอเค
กรุงเทพ
อ
นะคะแล้วเดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยก็จะแจ้งเราว่าอ่ะเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์ได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วขั้นตอนการรอไอ้เรื่องของวีซ่าเนี่ยนานไหมคะประมาณ
นะคะ สาม
ประมาณสามถึงสี่อาทิตย์
อืมค่ะ
สามถึงสี่อาทิตย์
อ๋อโอเคเดือนหนึ่ง
ค่ะสามถึง
ใช่ครับ
เดือนหนึ่ง
สี่อาทิตย์ก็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 ถือว่าว่าว่า
คือว่า
เหมือนนาน
<laughs>
นาน
นานก็
เหมือนดูนาน
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช
นาน
ต้องเตรียม่เขาถึงบอกว่าเวลาสมัครมหาวิทยาลัยก็ก็คืออย่าเกินประมาณพฤษภา
อ่า
อ่าฮะ
มิถุนาแถวนี้ค่ะเพราะมันต้องมีเรื่องวีซ่าด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะ
โอเค
โอเคค่ะเราก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการสมัครเอกสารการสมัครกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ไปเรียนต่อประเทศจีน เตรียมความพร้อมความสามารถทางด้านภาษาก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งหลักสูตรหลากหลาย รวมทั้งค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่แสนประหยัดกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีน ไม่ต้องสอบ ไม่ต้องใช้ผลภาษา เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับน้องๆ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีหลักสูตรอินเตอร์ยอดนิยมมากมาย อาทิเช่น แพทย์ ทันตะ วิศวะ บริหาร หรือจะเป็นหลักสูตรภาษาจีนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ด่วนรับสมัครจำนวนจำกัด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ProInterEd ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์
ค่ะจากช่วงที่แล้วที่เราคุยกันไว้ในเรื่องของวีซ่าแล้วนะคะก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยจะเป็นคนทำวีซ่าให้หลังจากที่เราเตรียมเอกสารตามที่เขาบอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะยังต้องมีอะไรที่จะต้องทำอีกไหมคะ
ก็เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับนอกจากเอ่ออย่างเมื่อกี้ที่พี่หลินกล่าวไปแล้วก็คือจะมีเอ่อสูติบัตร
อือฮึ ค่ะ
ใบเกิดเนี่ยครับคือจะต้องมีเป็นตัวตัวของภาษาไทยเองแล้วก็มีต้องแปลด้วยเป็นภาษาอังกฤษ
แปลด้วยอือฮึ
อ่า
ใช่ครับแล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้าน
ค่ะ
ก็ต้องใช้เป็นตัวแปล
อ่าฮะ
ครับแล้วก็เออที่สำคัญก็คือเป็นประกันการเดินทาง
อือฮึ
ประกันการเดินทาง
ใช่ครับเออโดยปกติแล้วมหาวิทยาลัยอะครับเขาจะเออออกเป็นใบตอบรับให้ซึ่งจะมีครอบคลุมกับเออเป็นประกันสุขภาพให้แต่ว่า
อือฮึ
อือฮึ
ในการขอวีซ่าเนี่ยจะต้องใช้ประกันการเดินทางด้วยซึ่งนักเรียนอาจจะต้องไปติดต่อกับ บริษัทประกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอาจจะให้พ่อแม่เป็นคนจัดการให้ก็ได้ครับ
อือฮึ
ค่ะ
เออก็อาจจะใช้เวลาระยะเวลาในการ
อือฮึ
cover เนี่ยไม่กี่วันเองเพราะว่าเราเดินทางไม่กี่วัน
อืม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการไปอยู่ที่นู่นปุ๊บเนี่ยเขาทางมหาวิทยาลัยเนี่ยครับจะ จะแจ้งอีกอีกทีหนึ่งเพราะว่าประกันการเดินทางเนี่ยเวลาเราอยู่ที่นู่นเขาจะเขาจะต้องแบบมีมีการบังคับให้ซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
อืม
อืม
หมายถึงว่าถ้าอยู่ในฐานะของนักเรียน
ใช่ครับ
ต้องมีประกันสุขภาพคุ้มครองอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งข้อกำหนดก็เรียกว่ามหาวิทยาลัยแต่ละที่เขาจะมีข้อกำหนดมีเพดานที่เขากำหนดของเขาอยู่แล้วก็พูดง่ายๆมีบริการให้ตรงนั้นแหละ
ก็จะมีข้อกำหนด ใช่ ใช่ครับ
บริษัทที่เขาติดต่ออยู่ถูกไหมคะ
ใช่
แต่ที่คุณแม็กพูดตอนต้นจะเป็นเรื่องของประกันการเดินทางซึ่งตรงนี้เหมือนเชงเก้นเราไปเที่ยวเราก็ต้องทำถูกไหมคะเป็นเรื่องของประกันการเดินทางพูดง่ายๆก่อนจะเหยียบเข้าไปใน
ใช่ ใช่ครับ
ประเทศของเขาเนี่ยต้องมีประกันการเดินทาง
ประเทศเขาเนี่ย
cover อยู่ซึ่งจะเป็นช่วงสั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ยุ่งยากนะ
ก็ไม่ยุ่งยากครับ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของประกันแล้วมีอะไรอีกไหม
ใช่ครับ ก็จะมีเรื่องของ
เอกสารที่ต้องใช้
เอกสาร
วีซ่าเนี่ย
เออ ก็ไม่น่า
น่าจะมีประมาณนี้ค่ะ
น่าจะประมาณนี้
ค่ะ
อือฮึแล้วทุกอย่างต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้ว เราแปลกันเองได้ไหมคะหรือต้องไปให้คนที่เหมือนกับ
ค่ะจะมีหน่วยงานค่ะใช่
แปลหน่วยงานที่
จะมีหน่วยงาน
หน่วยงาน
ที่มี
แปลให้
ที่แปลใช่ค่ะเพราะใช่ค่ะเพราะเขาจะสแตมป์ว่าเขาแปลนะคะเป็นเป็น
สิทธิ์ที่จะ certify เอกสารถูกไหมคะ อ่า
หน่วยงานแปลเอกสารค่ะใช่
อ่า
อ่าฮะอ่าโอเคอันนี้เป็นเอกสารในการยื่นวีซ่าส่งทั้งหมดไปที่มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
อืม
แล้วเราก็นั่งรอใช่ไหมคะคราวนี้โอเคผ่านไปหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
โรงเรียนจะติดต่อเรามาว่าประมาณหนึ่งเดือนอ่ะ
จะติดต่อทางเรามาว่าได้แล้ว
วีซ่าได้แล้วเออขั้นตอนต่อไปต้องยังไงอีกแล้วเป็นวีซ่าที่ได้เป็นวีซ่าประเภทไหน
ทีนี้ก็ ก็นักเรียน อ่าครับ
ค่ะ
เออก็พอเมื่อนักทางมหาวิทยาลัยแจ้งมาแล้วว่าอ่าวีซ่าได้แล้วให้ให้
ค่ะ
ค่ะ
เราไปรับเราก็แค่นำพาสปอร์ตตัวจริงอะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ไปที่สถานทูตที่อยู่
อืม
ค่ะ
ตรงซอยต้นสนของเอ่อวีซ่าเนเธอร์แลนด์นะครับสถาน
ค่ะ
อือฮึ
ทูตเนเธอร์แลนด์ทีนี้เราก็พอไปถึงปุ๊บแล้วเขาจะมีตัวสติกเกอร์ของทางสถานทูตเองก็คือแปะลงไปในพาสปอร์ตตัวจริงของ
อื
อ่าอ่าฮะ
เรา
ม
ค่ะ
ซึ่งวีซ่าที่ได้ก็คือจะเป็นวีซ่าเขาเรียกว่า เอ็ม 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 วี วี ก็คือ
เอ็มวี วี
ใช่ครับเป็น
ค่ะ
เอ็ม วี วี วีซ่าก็คือเหมือนเป็นการอยู่ประเทศเป็นการเข้าประเทศวีซ่าอยู่เอ่อมากกว่าเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือน
อ่าเป็น
เป็นวีซ่า
อ่าเป็น
วีซ่าที่
ระยะระยะ
วีซ่าระยะ
อนุญาตให้
ยาว
ยาว
อยู่
วีซ่าระยะยาว
ใช่
ในในประเทศได้
ใช่
ใช่ครับ
และเป็นเป็นเป็นอะไรอะเป็นเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าคะหรือเป็นยูโรเป็น
ค่ะ
เป็น
วี
หน้าตามันอะ
ค่ะวีซ่านี้สามารถเข้าประเทศในยูโรได้
อ่า
นะคะเป็นเหมือนจริงๆคล้ายๆเชงเก้นนะ
โอเค
เชงเก้น
คะแต่เชงเก้น
อ่า
ใช่
เป็นระยะสั้น
อือฮึ
อ่าฮะ
สำหรับคนไปเที่ยวไปอะไรแต่ถ้าเราไประยะยาวไปเรียนเนี่ยก็จะได้เป็น
ก็สามารถ บินไปประเทศที่อยู่ในใน
ค่ะใช่ ใช่
ในกลุ่มตรงนั้น
ยุโรปใช่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ประเทศ
ในกลุ่มเชงเก้นได้ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็
ใช่
ใช่
เป็นเขาให้วีซ่านานแค่ไหนคะเรื่องของวีซ่านักเรียนเอ็ม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมหลักสูตรที่เราเรียนอย่าง
วี วีเนี่ย
ค่ะเฉพาะหลักสูตรที่เรียนนะ
เช่นถ้าเรา ใช่อย่างเช่นถ้าเราเรียนปริญญาโทปีเดียวก็จะถึงครบปีหนึ่ง
อือฮึ
อ๋
ใช่ค่ะเป็นค่ะ
อ่าเฉพาะหลักสูตรที่ลงทะเบียน
อ
ใช่อย่าง
เรียน
prep course หกเดือนก็จะได้เฉพาะแค่หกเดือนแล้วเราก็ต้องต่อวีซ่าที่นู่น
อ่าฮะ คือตรงนั้นถ้าผ่านเรียบร้อยจะเรียนอะไรต่อก็ต้องไปต่อวีซ่าที่นู่นเอา
ต่อวีซ่าค่ะแล้วเขาก็จะให้เป็นระยะเป็นระยะไป
อ่าฮะ อ่าโอเค
นะคะ เท่าเท่ากับหลักสูตรที่เราเรียน
อ่าฮะ
ค่ะ
คือจริงๆตรงนี้ถ้าเรียนหลักสูตรปริญญาตรีเขาก็ดูตรงระยะเวลาหลักสูตรไม่ได้ดูตรงเรื่องของเงินที่เราจ่ายล่วงหน้าถูกไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ดูระยะ
ใช่
อ่าดูตามระยะเวลาหลักสูตร
เวลาสูตรค่ะใช่
ซึ่งพอดีบ้านเราอาจจะไปต่อ โทก็จะเป็นเหมือนระยะสั้นคือปีเดียวอย่างนี้ถูกไหมคะหนึ่งปีหรือสองปี
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคแล้วก็ เป็นวีซ่านักเรียน
เป็นค่ะแต่ที่นั่นเขาจะไม่เรียกเป็นวีซ่านักเรียนนะคะเขา
ใช่ครับ วีซ่านักเรียน
เขามองว่าวีซ่าระยะ
ไปเรียกเป็นว่าวีซ่าระยะ
วีซ่าระยะ
ยาว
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 ระยะยาว
อืม
อนุญาตให้อยู่ที่นั่นได้
อ่าฮะ
ในระยะยาว
ยาว
อ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
การเตรียมตัวก่อนการเดินทางยังไงบ้างคะสำหรับน้องๆที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
ก็หลังจากเราได้จดหมาย offer จากทางมหาวิทยาลัยเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นตารางมาให้เลยว่าจะเริ่มเรียนเมื่อไหร่ควรจะ
อ่า
อืม เดินทางไปถึงเมื่อไหร่อ่าฮะ
บินไปถึงเมื่อไหร่และใครจะมารับเราบางมหาวิทยาลัยเขาจะมีเหมือน
ค่ะ
เป็น Airport Pickup อ่า
เหมือนหน่วยงานเนาะเป็น
อือฮึ
student service ค่ะ
Student Service ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเหมือนนักศึกษาที่อยู่ที่นั่นละค่ะแล้วก็
ค่ะ
อ่าฮะ
อาสามารับ
อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ค่ะ
อือฮึ
อืม
นั้นก็เขาก็จะมีตารางมาให้เลยวันเวลาอะไรให้เรียบร้อย
วัน
อืม
นะ
เดินทางเรายังไม่ต้องคิดเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะ
เขาบอกมาว่าให้เดินทาง
เขาจะบอกมาให้แล้วว่า
เขาจะบอกละเอียดมากค่ะแต่ละอย่างต้องทำยังไงอะไรยังไง
อ่า อ่า
ค่ะ
มั่งเตรียมอะไรยังไง
อ่าฮะ แต่จริงๆน้องๆเขาก็เอา
ค่ะ
เอ ที เอ็ม บ้านเราไปใช้ฉุกเฉินได้ถูกไหม
อันนั้นได้อีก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 
อ่า
choice หนึ่งใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเค
ใช่ก็คือเอ่อเอ่อนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเตรียมไปทั้งสองอย่าง
อืม
จริงๆสามอย่างก็คือเงินสด
บัตรเครดิตอีก
อ่าอ่า
อ่า
<laughs>
บัตรเครดิตอีกใช่
อืม
อืม
บัตรเครดิตจริงๆก็ก็ดีนะคะสะดวก
ค่ะ
อ่า
เงินสดเนี่ยที่ช่วงแรกเอาไปด้วยแน่ๆ
ค่ะ
bank draft เพื่อไปเปิด
บัญชี
ธนาคารบัญชีที่นู่น
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็จะมี บัตรเครดิตใช่ไหมคะ
อืมอือฮึโอเค
ก็ก็เตรียมไปเยอะๆมันก็ดีอะหา เอ ที เอ็ม ของเมืองไทยไปเผื่อเงินหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ
ทางบ้านก็ส่ง
จะได้โอนเงิน
นะคะโอนเข้าบัญชีเราก็เบิก
บัญชี
เอ ที เอ็ม ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถามเรื่องจักรยานนิดนึงสิ
ฮ่าฮ่า
ถ้าขี่จักรยานไม่เป็นเนี่ย เด็กส่วนใหญ่จะขี่จักรยานถูกไหมคะเพราะเขาน่าจะอยู่หอหรือหอภายในมหาวิทยาลัยหรือนอกมหาวิทยาลัย
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
อ่า
ไม่งั้นก็เดินก็ต้องเดิน
ต้องใช้จักรยานใช่ไหม
ต้องเดิน
ว่าแต่เขาต้องใช้ใช่ไหมเขาจะไม่
เอ่อคือคือสะดวกไงฮะแล้ว
มีอะไรอย่างอื่น
คือ
เขามีเลนจักรยานคือทุกอย่างเขารองรับจักรยานมากๆถนนถนนปลอดภัย
อ่า อ่า อ่า
นะมีเลนให้นะมีให้มีให้จักรยานมีอะไร
ใช่แล้วก็มีสัญญาณไฟของเลนจักรยานด้วย
ใช่คือทุกอย่างเนี่ยรองรับจักรยานเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดเราไม่มีข้อจำกัดเราก็ต้องอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย
ใช่
มีจักรยาน
ก็เดิน
จะได้เดิน
ไฟฟ้า
ไป
ทางสะดวก
ไหมคะ
<laughs>
<laughs> พี่ไม่ต้องปั่น
<laughs> ไม่น่าจะมี
เหมือนประเทศจีนเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องปั่น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
คือคนส่วนใหญ่ก็ยังใช้
ก็
เป็น
อยู่ถูกไหม
เอาใช้ใช้
เพราะฉะนั้น
ใช้อยู่
จริงๆเลยค่ะเป็นประเทศที่จักไปเป็นประเทศจักรยานจริงๆค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้น
งั้นต้องหัดก่อนแล้วล่ะค่ะ
งั้นจริงๆก็เรียกว่าเออหัดแล้วก็ไปที่นู่นก็เขาก็ซื้อกัน
<laughs> ก่อนไป
ใช่แล้วเขาก็จะมีใช่ใช่ค่ะเขาจะมีแบบใช้แล้วก็มีก็ถูกหน่อย
ต่อจากรุ่นพี่อะไรอย่างงี้มั้งอืม
อ่า
อ่าฮะ
จะซื้อจะใหม่
ใช่เป็นซื้อของมือสองดีกว่าครับ
อ่าใช่
อ่
อ่า
ใช่
ถูกหน่
าโอ
ถ้าเป็นเด็กนักเรียน
อยเนาะ
เค
มีที่จอดให้จักรยานเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรอย่าง
ใช่จะถูกกว่า
อ่าฮะอือฮึโอเค
เงี้ยค่ะ อืม
แล้วก็เป็นจริงเป็นจังมากเรื่องกฎหมายอะไรเงี้ยถ้าคนไปเดินเลนจักรยานก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ใช่ อ่าใช่ใช่
โอ
ด้วย
ค่ะใช่
อ่
้
ใช่
อืม
าอ่าฮะโอเคอ่ะงั้นเรื่องการเตรียมตัวเรื่องการใช้ชีวิตเตรียมสุขภาพให้เรียบร้อย
โอเค
ใช่
มีอะไรอีกอะ
หม้อแปลงดีไหมครับหัวปลั๊ก
อืม
อ่าใช้
อ่าหัวปลั๊กก็
ไฟที่นู่นเท่าไหร่คะ
ยังไง
ถือว่า
ไฟ ไฟเขาเป็นร้อยสิบหรือสองร้อยยี่สิบ
เออ น่าจะร้อย
จะเป็นจะเป็นเหมือนบ้านเราอะค่ะ
อ่าสองร้อยยี่สิบ
สอง
ใช่
แต่
ร้อยยี่สิบ
ใช่แต่ปลั๊กเขาอาจ
หัว เสียบเข้าไปจะ
หัวจะเป็นหัว
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ปลั๊กจะไม่เหมือนใช่ค่ะ
ใช่
อ่าซึ่งตรงนี้จริงๆ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้ศูนย์การค้าบ้านเรา
ใช่ค่ะแล้วก็
เยอะแยะเลยค่ะ
มีทุก
เรา
เป็น
แบบประเภทหนึ่งอันได้ทั้งโลกอย่างนี้ยังมี
บอกเอาของยุโรป
ใช่
เลย
อ่าใช่ค่ะ
เออบิดไปบิดมาเนี่ยอ่า
จริง
ก็เตรียมไปดีกว่าใช่ค่ะใช่เพราะของที่นู่นก็จะแพงกว่าเราซื้อของบ้านเราแต่ถ้าลืมหรืออะไรยังไงก็ไปซื้อที่นู่นค่ะ
ก็เรียกว่า อันเป็น universal อย่างเงี้ยอืม อ่าฮะ
ที่
มี
อ่าที่
นู่นม
ทุกอย่างทุกอี
มี
นี่
ย่างลืมก็ทุกทุกที่นู่นมีหมดค่ะ
ทุกอย่าง
อ่า
ใช่ใช่
อ่าฮะโอเค
หม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
บางคนก็ก็หิ้วหม้อหุงข้าวไปนะคะ
อืม
อืมเล็กๆอืม
เล็กๆกินคนเดียว
อืม
ค่ะหรือไม่ก็ลืมก็ไปซื้อที่นู่น
อืม เสื้อผ้าก็เอาไปส่วนหนึ่งที่เหลือควรจะไปซื้อที่นู่น
ค่ะ ระดับหนึ่งค่ะ อ่าเพราะบางทีบ้านเราเสื้อผ้าคุณภาพไปเจอเครื่องปั่น ของเขาก็ก็ค่ะ
อ่าอ่ามันไม่ได้สำหรับเข้าเครื่องเครื่องซักผ้าอือฮึ
อ่าใช่ค่ะมันเสื้อผ้าก็จะเสียหายเยอะอะไรเงี้ย
อืมก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ เรียกว่าน้องๆหลายคนก็เริ่มเพิ่งเริ่มสนใจแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยทราบข้อมูล
ค่ะ
อ่ายังไม่มีข้อมูล
อืม
เกี่ยวกับด้านการศึกษาของที่นู่นเยอะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เรียกว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ก็วันนี้ทราบข้อมูลเรื่องสำคัญแล้วค่ะตรงเรื่องของการขอวีซ่าเรื่องของการยื่นใบสมัครนะคะแล้วก็เอกสารที่ใช้ในเรื่องการยื่นขอวีซ่าก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นประเทศที่เรียกว่าอาจจะใช้เวลาในเรื่องของการทำเรื่องเอกสารนานนิดนึงแต่ว่าถ้าเรามีเอกสารอะไรที่ครบตามที่เขากำหนดก็วีซ่าก็ไม่ยากอืมนะคะ
อือหือ ใช่ ค่ะ ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถติดต่อเรามาได้ที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ ProInterEd ค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ นะคะ อีเมลที่ info at prointered dot com ค่ะและอีกสองช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะ Facebook ไปที่ facebook dot com slash prointered และ Twitter ที่ at prointered ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเวลาของพวกเราหมดลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเรียนต่อประเทศจีน เตรียมความพร้อมความสามารถทางด้านภาษาก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งหลักสูตรหลากหลาย รวมทั้งค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่แสนประหยัดกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีน ไม่ต้องสอบ ไม่ต้องใช้ผลภาษา เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับน้องๆ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีหลักสูตรอินเตอร์ยอดนิยมมากมาย อาทิเช่น แพทย์ ทันตะ วิศวะ บริหาร หรือจะเป็นหลักสูตรภาษาจีน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ด่วนรับสมัครจำนวนจำกัด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ProInterEd ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์